เนี่ยฮะ
อ๋อแต่ผมปัญญาอ่อนกว่าครับ มีน้ำมีน้ำให้ผม
สนทั้งน้าทั้งหลานเลยโอ้โห
น้ำอะไรนะจ๊ะนี่ฉันส
หงอย น้ำน้ำน้ำเปล่าอะฮะ
น้ำเปล่าไม่มีหรอกจ้ะฉันสามคนนี่ก็มาขอข้าวก็กินเหมือนกัน
ไม่มีเหรอ พวกเดียวกันเลย
เอ้า
อ้าว
ก้านตอง
พี่สันติ พี่สันติจริงๆด้วยเดี๋ยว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 
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
โอ้ตกใจ
มานี่ กันตอง
อะไร
มานี่ก่อน
อุ้ยอะไรของพี่เนี่ย
ก้านตอง
จะทำอะไรเนี่ย
ก็เจอพี่สันติแล้วไงไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้ว
เก่งมากเลย
ใช่พี่สันตินะใช่แต่เราอะตามหาเขามากันตั้ง
ใคร
แฟน
สิบสิบปีแต่จู่ๆจะมาคุยกับเขาง่ายอย่างนี้เหรอกันตอง
ไม่ใช่คนนี้นะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะพี่
จะทำยังไงเหรอก็เล่นตัวสิเล่นตัวหน่อยสมกับที่เราตามหามานาน
เล่นตัวอีกแล้ว
ใช่เอาเล่นนิดเดียวเอง
จะดีเหรอพี่
ดีเชื่อพี่เถอะลองใจด้วย
แฟนกัน
แฟนกัน
อืมลองดูลองดูลองดู
ให้ทายว่าคนไหน คนไหน
เป็นอะไรล่ะ
เออ ขอโทษนะจ๊ะ
ก้านตองตามหาพี่เหรอเก่งจังเลยนะ
เออไม่ใช่จ้ะคือว่าคุณคงทักคนผิดแล้วล่ะฉันไม่ได้ชื่อก้านตองนะ
แก่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใครแก่
ก้านตองไง
ไม่
เราไม่เคยรู้จักกัน
ไม่เห็นมีหนวดเลย
ฉันเป็นผู้หญิงฉันจะมีหนวดได้ยังไงเล่า
ผู้หญิง อืม ใช่ไหมก้านตอง
ฉันไม่ได้ชื่อก้านตองจ้ะ
อ้าวตายแล้วทักคนผิดเหรอเนี่ย อ้าวคุณไม่ได้ชื่อก้านตองแล้วคุณชื่ออะไรอะคะ
เออฉัน ฉันชื่อต๋อมแต้มจ้ะ ต๋อมแต้ม
ชื่อเหมือนตกน้ำเลย
คำแต้มเหรอ
ใช่จ้ะ
ก้านตองอย่ามาแหย่พี่เลยแต่ก้านคอเลย
การตอง
โหดร้ายซะด้วย
ล้อเล่น
นี่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
พี่จะทำได้ไงล่ะพี่รักก้านตองจะตายไปก้านตอง น้อยใจพี่ใช่ไหมคงจะโกรธพี่เพราะพี่เนี่ยเคยให้สัญญาก้านตองเอาไว้ว่าสามเดือนพี่จะมาขอก้านตองแต่งงานแต่ว่า นี่เวลามันก็สิบกว่าปีแล้วก้านตอง ไม่ใช่ว่าพี่ไม่คิดถึงก้านตองนะแต่ถ้าก้านตองรู้ว่าชีวิตพี่เจออะไรบ้างเนี่ยก้านตองก็จะเข้าใจพี่เอง แต่เวลาที่ผ่านมาพี่ก็ไม่เคยรักใครเลยพี่น่ะคิดถึงก้านตองคนเดียวนะ
นี่คุณพูดอะไรเนี่ยฮะบอกแล้วไงไม่ได้ชื่อก้านตองเนี่ยแล้วหรือได้ไหม
เอาหน้าก้านตองก้านตองอย่าเล่นตัวนะมาให้พี่กอดให้พี่หอม
นี่
ไว้
ให้พี่หอมสักทีหนึ่ง
นี่อย่ามาทำแบบนี้นะ
เชื่อสิเดี๋ยวก็หายโกรธพี่เองแหละพี่จะไม่รู้ไงว่าพี่ยังคิดถึงก้านตองอยู่ไง
เฮ้ย ในวัดในวา
นี่ปล่อยนี่
แล้ว
เฮ้ย
พี่สันติ
ก้านตอง
ไม่ใช่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ย
นี่อะไรกัน
นี่ เจ้าวาดมา
อย่ามาสร้างเรื่องเสื่อมเสียภายในวัดของฉันนะ
ขอโทษครับ